สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ สอนโดยครูนริศราใบงิ้ว หรือครูขิงค่ะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว เราได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องการขับร้องไปแล้ว ในวันนี้เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะ เป็นเรื่องบทเพลงสร้างสรรค์ค่ะ ตัวชี้วัดในหน่วยนี้ก็คือ บอกความหมายและความสำคัญของเพลงที่ได้ยินค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูขิงมีคำถามมาถามเด็กๆเหมือนเคยค่ะ นักเรียนชอบเพลงใดมากที่สุดคะ แล้วเพลงนั้นมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ไหนใครตอบครูขิงได้บ้างเอ่ย สำหรับตัวครูขิงนะคะ ครูขิงชอบบทเพลงล่องแม่ปิงค่ะ มีความหมายเกี่ยวกับธรรมชาติที่งดงามของภาคเหนือ แล้วก็เปรียบเทียบความงดงามของสตรีภาคเหนือที่มีความงามทั้งกายวาจาใจค่ะ ความหมายและความสำคัญของบทเพลงค่ะนักเรียน ข้อหนึ่ง ให้ข้อคิดที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง สร้างความคิดและจินตนาการให้กับผู้ร้องและผู้ฟัง สาม สร้างความสุข ความสุนทรีให้แก่ผู้ร้องและผู้ฟัง สี่ ช่วยปลุกใจสร้างความสามัคคีให้คนในชาติ ห้า ช่วยขัดเกลาจิตใจ และ หก ผ่อนคลายความเครียดและความเหน็ดเหนื่อยค่ะ เห็นไหมคะว่าเพลงมีความสำคัญต่อชีวิตของคนเรานะคะ ไปดูกันต่อค่ะที่เพลงประเภทแรก ชื่อว่าเพลงปลุกใจนะคะ เพลงปลุกใจคือเพลงที่สร้างความคึกคัก ฮึกเหิม เร้าใจ มีจังหวะหนักแน่นเข้มแข็ง ในสมัยอดีตมักใช้บรรเลงยามศึกสงคราม เพื่อให้ทหารได้ฟังแล้วเกิดความฮึกเหิม กล้าหาญ รักชาติ และสร้างความสามัคคีให้กับคนในชาติค่ะ ไปดูตัวอย่างเพลงปลุกใจกันนะคะ ตัวอย่างเพลงปลุกใจ เช่น เพลงรักเมืองไทยค่ะ คำร้องและทำนองเป็นของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการค่ะ เรามาอ่านเนื้อร้องไปพร้อมๆกันนะคะ ตรงสร้อยนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ รักเมืองไทย ชูชาติไทย ทนุบำรุงให้รุ่งเรือง สมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทย เกิดเป็นไทย ตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อม เราไม่ยอมแพ้ใคร แล้วก็ซ้ำนะคะ ต่อไป ศัตรูใจกล้า มาแต่ทิศใด ถ้าข่มเหงไทย คงจะได้เห็นดี แล้วก็กลับไปร้องที่สร้อยนะคะ ไปกันที่เนื้อร้องต่อค่ะ เราชาวไทย เกิดเป็นไทย ตายเพื่อไทย เรารักเพื่อนบ้าน เราไม่รานรุกใคร แต่รักษาสิทธิอิสระของไทย ใครทำช้ำใจไทยจะไม่ถอยเลย ฟังที่สร้อยค่ะ แล้วไปต่อที่เนื้อร้องนะคะ เราชาวไทย เกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ถ้าถูกข่มเหง เราไม่เกรงผู้ใด ดังงูตัวนิด มีพิษเหลือใจ เรารักเมืองไทย ยิ่งชีพเราเอ่ย แล้วก็กลับไปร้องที่สร้อยค่ะ เด็กๆเคยได้ยินเพลงนี้กันไหมคะ ครูขิงจะร้องเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ขออนุญาตร้องเป็นตัวอย่างตรงสร้อยนะคะ แล้วเพลงเต็มเด็กๆสามารถไปฟังได้ดังคลิปตัวอย่างที่ครูขิงจะแปะไว้ด้านล่างนี้นะคะ รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ตัวอย่างค่ะ เด็กๆสามารถไปฟังเพลงเต็มได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเพลงประเภทเพลงสอนใจค่ะ เพลงสอนใจคือเพลงที่มีเนื้อหาความหมายที่ให้ข้อคิดคติสอนใจต่างๆ ที่สามารถนำข้อคิดหรือคติสอนใจที่อยู่ในบทเพลงมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ และยังให้ความสนุกสนานบันเทิงใจแก่ผู้ฟังอีกด้วยค่ะ ไปดูตัวอย่างเพลงสอนใจกันนะคะ เพลงแรกชื่อว่าเพลงข้ามถนนค่ะ อ่านพร้อมกันนะคะ อย่าเหม่อมอง ต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวา เมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานหลาย ก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ ทุกคนจงระวังเอ่ย มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุ่มตุ้มมง มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุ่มตุ้มมง นะคะ ครูขิงร้องเป็นตัวอย่างให้เด็กๆฟังนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ เพลงนี้เป็นทำนองเพลงฟ้อนเงี้ยวนะคะ หรือเรียกว่าทำนองแสงดาวค่ะ อย่าเมื่อมอง ต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อจะข้ามถนน ถ้ายวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ ทุกคนจงระวังเอ่ย มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุมตุ้มมง มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุมตุ้มมง เพลงนี้นะคะเป็นบทเพลงสอนใจให้เรารู้จักข้ามถนนต้องระมัดระวังไม่ประมาทนะคะ ไปดูเพลงต่อไปกันค่ะ ชื่อว่าเพลงช่วยกันทำนะคะ เรามาอ่านเนื้อร้องพร้อมกันค่ะ งานสิ่งใด งานสิ่งใด แม้ใครละเลยทิ้งปล่อย มัวแต่คอย เฝ้าแต่คอย หวังคอยจะเกี่ยงยนกลอง ไม่มีเสร็จ ไม่มีเสร็จรับรอง จำไว้ทุกคนต้อง ทำงานจะต้องช่วยกัน ช่วยกัน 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 เพลงนี้ร้องแบบนี้นะคะ ครูขิงร้องเป็นตัวอย่างให้ฟังนะคะ งานสิ่งใด งานสิ่งใด แม้ใครละเลยทิ้งปล่อย มัวแต่คอยเฝ้าแต่คอย หวังคอยจะเกี่ยงโยนกลอง ไม่มีเสร็จไม่มีเสร็จรับรอง จำไว้ทุกคนต้อง ทำงานจะต้องช่วยกัน ช่วยกัน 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 เพลงนี้สอนให้เรารู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำงาน เพื่อให้งานสำเร็จด้วยดีนะคะ สรุปสาระสำคัญกันค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่บทเพลงสร้างสรรค์ เพลงปลุกใจ คือเพลงที่สร้างความคึกคัก ฮึกเหิม สร้างขวัญกำลังใจ และสร้างความสามัคคีค่ะ ส่วนเพลงสอนใจ ให้ข้อคิดคติสอนใจ มีความสนุกสนาน ความบันเทิงค่ะ และภาระงานในหน่วยการเรียนรู้นี้ ครูขิงได้แจกใบงานให้กับนักเรียนไปแล้วนะคะ เป็นใบงานเรื่องบทเพลงสร้างสรรค์ เด็กๆตั้งใจทำใบงาน และตกแต่งให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วถ่ายภาพงานที่นักเรียนทำเสร็จนะคะ ส่งในอัลบั้มที่ครูขิงตั้งไว้ชื่อว่าส่งงานดนตรีนาฏศิลป์ในไลน์กลุ่มห้องเรียนของตัวเองนะคะ ตั้งใจทำงานกันนะคะ สู้ๆค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ